สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mantation กันอีก เช่นเคยก็มาต่อในโหมดของ gunpla กันอีกนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น gunpla ของประทางประเทศจีนเนาะเป็นงานกอล์ฟนะครับผมจากทางค่าย อะไรรู้ ค่ายเป็นค่าย เป็นค่ายของจีนนะผมจำชื่อค่ายไม่ได้ ไม่ใช่ค่ะ ผมอ่านไม่ออกมากกว่านะครับเออเป็นค่ายเป็นค่ายเดียวที่ผมต่อตัวที่เป็นตัวของ Freedom อะครับผมนะ
ก็ได้นะครับผม
นะ เออมีชื่อย่อว่า อะไรอะ X X F H นะครับผมนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ของจีนนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร ตัวนี้มีชื่อว่า Immortal Justice Gundam นะครับผมนะ ลองไปหาดูได้ครับผมนะในแอปแอปแอปหนึ่งที่เป็นสีส้มนะครับผมนะ ลองไปหาซื้อได้ราคาอยู่ที่สองแบงค์แบงค์แดงนะครับตอนที่ผมซื้อมานะครับผมพอดีมันมีส่วนลดก็เลยเหลือแค่สองแบงค์แดงหน่อยๆนะครับผมนะ ถ้าไม่ลดก็ประมาณสองแบงค์แดงกับ เอ่อหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้แหละ คิดว่าอยู่ประมาณนี้ราคานะครับผมนะ จะไม่เกินสามร้อยอย่างแน่นอน นะครับผม Immortal Justice ตัวนี้ก็ เอ่อคนขับก็เป็นชินอสึกะนะครับผมนะ ไม่ใช่อาร์ซันซาร่า เพราะตอนที่ดูตอนแรกก็นึกว่าเป็นอาร์ซันซาร่าแต่เปล่าเป็นชินอสึกะนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ว่าประกอบมาแล้วมาแล้วมันจะดู perfect เหมือนเจ้าตัวของไซส์ Freedom หรือเปล่านะครับผมนะ อันนี้ไม่รู้หรอกกล่องค่อนข้างจะบุบมาเลยนะครับผมนะต้องทำใจด้วยกันนะ กล่องที่เขาให้มานะครับ อันนี้เนาะนี่ ให้ดูด้านข้างก่อน ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้โล่เห็นไหมโล่ปืน ด้ามจับ เอฟเฟกต์ อะไรพวกนี้ครับผมนะ action ท่าอะไรประมาณนี้เนาะ จะเหมือนเอ่อตัวของ Freedom เลย อันนี้หน้าและหลังนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวดูด้านในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างกับ Immortal Justice นะครับผม โอเค ขออนุญาต กล่องไม่ค่อยสวยต้องทำใจด้วยแล้วกันนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าใครถ้าใครคิดว่าอยากจะเก็บกล่องก็คิดดีๆแล้วกันโน้ เออจะมีด้วยกันสองถุงใหญ่นะครับ ถุงแรกเลย ไปกันให้ไวอันนี้ถุง ที่เป็นอุปกรณ์ด้านในนะครับผม อ่าแถมเขาแถม decal มาให้ด้วยนะ อ่า แถม decal มาให้ด้วยนะครับผม part effect ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ มี part ที่เป็นสีฟ้าอ่อนๆด้วยนะ ไม่รู้มันคืออะไร แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปีกเนาะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นปีก อืม เป็นปีกนะครับ อืม เป็นปีก เป็น part สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำให้เป็นสีดำแทนนะครับ อาจจะไม่ใช้ชุดตัวของสีน้ำเงินนี้แทนนะ อาจจะเป็นตัวของดำแดงมากกว่านะครับผมนะ เพราะดูแล้วสีดำมันน่าจะดูโอเคมากกว่า นะครับผมนะ ถุงที่สอง อ่า ตรงนี้มี part สีเหลือง แล้วก็มี Action Base มาให้ด้วยนะครับ จะเหมือนตัวของ Freedom เลย สีแดงก็ปกติครับผมนะ เดี๋ยวทำสีให้เป็นสีแดงให้มันดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับผม part สีขาว อันนี้ลึกไหมเดี๋ยวขออนุญาตแกะถุงมาดูหน่อยแล้วกันเนาะ เอ่อลวดลายของต่างๆมันมันลึกไหมลึกนะ ให้ดูให้ดูนโลแล้วกัน ให้ดูอโลแล้วกันเนาะ ให้ดูชิ้นหนึ่ง ความลึกของเอ่อร่องของมันนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ดูโอเคนะ ดูโอเคเหมือนเหมือนของ Freedom เลย ดูโอเคเลยครับ ดูโอเคเลย ความลึกต่างๆ ดูใช้ได้เลยครับ ดูดูใช้ได้ ดูไม่แย่เลย ดูไม่แย่เลยนะครับผมนะ ถือว่าโอเคเลย ไม่ได้แย่เลย นะครับผม โอเค ต่อมาจะเป็นตัวของคู่มือ อันสุดท้ายแล้ว นี่คู่มือ นะครับผม อืม นี่ อ่าหน้านี้มีการมีมีการบอกการแปะ decal ด้วยนะ อ่า มีการบอกแปะแปะ decal ในหน้าสมุดเลยนะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่า Freedom มีป่ะนะจำไม่ได้จริง อ่า อันนี้นี่การเปลี่ยน ตัวของโล่ก็อารมณ์อารมณ์จะคล้ายๆตัวของ Freedom นะครับ ซึ่งสามารถการแล้วก็ ใส่เอฟเฟกต์เสริมมาได้นะครับผมนะ อ่า ปืนก็เหมือนกันเนาะ โอเค อันนี้ใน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 ร่างโหมดของยานหุ่นรบ นะครับผมนี่ ยานที่เป็นเครื่องบิน อ่า ดูหน้าหนึ่งสิอ๋ออีกหน้าหนึ่งก็แบบประกอบเนาะ จะเป็นสี อ่าฮะโอเคโดยรวมมีประมาณนี้ครับกับเจ้าตัวของ RISING ไอ้ Immortal Justice นะครับผมนะ ยังไม่รู้ว่าต่อมาแล้วจะมันจะดูโอเคป่ะนะ แต่ผมทำสีอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมนะ สีก็ยังคงเอกลักษณ์ที่เป็นสีแดงเช่นเคยครับ แต่อาจจะเปลี่ยนตรงของที่เป็นตัวเป็นสีน้ำเงิน อาจจะเป็นเป็นสีดำแทนนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไงเดี๋ยวไงเรามาดูกันว่าต่อมาแล้ว จะจะ perfect เหมือน RISING Freedom หรือเปล่านะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำสีประกอบต่างๆให้เรียบร้อยเลย มาดูว่า จุดต่างๆดีหรือไม่ดีนะครับผมนะโอเค ยังไงเดี๋ยวผมกลับมาสักครู่เดียวครับกลับมาครับ โอเคครับผมกลับมาแล้วกับเจ้าตัวของ Immortal Justice นั่นเองนะครับผมนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะไปทำสีเนาะ Immortal ตัวนี้ ผมต่อมาแล้วรู้สึกดี มากๆกับทางของค่ายนี้เลยนะครับ ค่ายของจีนนะ ซึ่งต่อมาแล้วไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้สึกว่า แย่อะไรเลยนะครับ รู้สึกดีมากๆเลยนะ นี่ อันนี้ผมก็ไปทำสี แล้วก็ติด decal นะครับผมอันนี้เป็น decal ที่ผมซื้อมาต่างหากนะไม่ใช่ decal ที่เขาแถมมาให้นะครับผมนะ ผมขออนุญาตรีวิวร่างยานก่อนละกัน อันนี้ยางอันนี้เป็นร่างแบบฟอร์มของที่เป็น ร่างของยานของ Immortal Justice นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่ จะเหมือน Rising Freedom เลยนะครับผมคล้ายๆกันเนาะ โอเค นี่ นะ โอเคผมขออนุญาตก่อน นี่ เอาขอไปล่างหุ่นยนต์แล้วกันเนาะ สักครู่นะ ผมขอดึงออกให้ดูเลย แป๊บเดียวครับไม่นาน โอเค ตัวของ Immortal ต้องถอดอันนี้ออกเนาะแต่ว่าตัวของ เอ่อ Freedom ไม่ต้องถอดนะครับผม แต่ว่าพอต่อออกมาแล้วดูดูโดยรวมนี่คือแบบผมมองว่า Rising Freedom อ่ะเอ้ยไม่ใช่ Immortal Justice อ่ะมันดูสวยกว่า Freedom นะเอาจริงผมดูว่ามันดูสวยกว่าเยอะเลย ผมชอบ Rising Free เอ้ยผมชอบ Immortal Justice มากกว่า Rising Freedom โอเค เนาะประมาณนี้ นี่ โอเค ตัวของ Light Immortal Justice นะครับ ก็จะมีโล่มาให้ด้วยเนาะปืนโล่ ไว้ที่หลัง แล้วกันเนาะอันนี้โล่ของมันนะครับ โฟกัสอ่าอันนี้โล่ อารมณ์ก็จะคล้ายของ Rising Freedom เลยแต่ว่าตัวนี้จะสามารถ กางโล่กางโล่มาได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีตัว คนละฝั่งปะของ Rising Freedom อ่ะ ผมจำไม่ได้ หรือว่าคล้ายๆกันผมไม่แน่ใจจริงๆจำมันลืมแล้ว นะครับผมนี่ แต่ว่าจะมีจะมีตรงกลางนี้เนาะจะไม่สามารถเลือกนี้ได้ นะครับผมตัวนี้ผมก็ทำเป็นสีดำเลยนะ ทั้งทั้งหมดเลยที่เป็นสีน้ำเงินเข้มทำเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับผมนะ นี่ผมว่าทำเป็นสีดำมันมันดูสวยกว่าเยอะเลย ตรงสีขาวไม่ใช่สติกเกอร์นะครับแต่เป็นการพ่นของผมนะ ตอนแรกก็ก็เอาสกะกะเอาสติกเกอร์แปะแต่ก็ไม่เอาดีกว่านะครับผม อืมสวยงามผมว่ามองสวยมากๆเลย นะครับผม อ่า ก็จะมีตัวลูกเล่นที่มันเสริมมาตรงนี้เนาะ ที่สามารถ เสียบตรงนี้ได้ทีหนึ่ง โฟกัสหน่อยโฟกัสไม่โฟกัสเลย โอเคก็มีตรงนี้เสียบเข้ามา แค่ตรงนี้นะครับผมนะอ่า จะกางได้ไม่ค่อยเยอะนะตรงเนี้ยอืม เนาะโอเคประมาณนี้แล้วก็ตัวของปืน ตัวของ Freedom จะเป็นสีฟ้าตัวแต่ว่าตัวที่เป็น Justice จะเป็นสีแดงนะครับ จะเหมือนกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนสีแค่นั้นเองนะครับผมนะอ่า โอเคต่อมามาดูที่ตัวดีกว่านะครับ ขอรีวิวที่หัวกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆอืมโฟกัส หน่อยอ่ะหัวนี่ ใบหน้าครับเขามีมาให้แค่ใบหน้าเดียวนะแต่เป็น แต่ถ้าเป็นอ่า Freedom ครับมันจะเป็นเหมือนกับขีดขีดมาให้ด้วยนะแต่ว่าอันนี้เขาให้มาอันเดียวก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว นะครับผมอ่า สวยนะสวยใช้ได้เลยไม่ได้แย่เลย บิดขึ้นลงได้ครับบิดซ้ายขวาได้ ในระดับหนึ่งเลย นะครับแต่บิดก้มลงไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันติดนะ มันติดนะครับผมมันติด นะตัวของลำตัวอ่า บิดขึ้นลงได้ครับบิดขึ้นลงได้ เนาะ แล้วก็บิดซ้ายขวาได้ครับนี่หน่อยไม่เยอะ นะครับตัวของแขน หัวไหล่ก็สามารถดึงขึ้นดึงลงได้นะครับผมนะ อ่าแล้วแขนในการหักแขนของมันนะครับ ผมไม่ดูด้านแขน นี่ก็หักเป็นตัว V เนาะ ตัว V สองกึกนะครับสองกึกหนึ่งแล้วก็สองนะครับ มือจะให้มาด้วยกันแบบเดียวเหมือน Freedom เลย นั่นคือแบบมือแบบกลมแบบนี้นะครับผมนะ จะไม่มีแบบแบมาให้นะครับ ตัวของกระโปรงนะตรงนี้ จะสามารถได้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม อืม กระโปรงด้านหลังจะเป็นแกนตายนะครับ จะไม่สามารถขยับได้นะ โอเคขา ก็หัก ได้ สองกึกเช่นเดียวกันพอดีว่ามันติดตรงแบ็คแพ็คแล้ว อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ขยับได้ไหมไม่ได้เนาะแกนตาย ตรงของตรงนี้ก็สามารถขยับได้นิดๆหน่อยนะครับตรงของข้อเท้า ได้นิดนึงตีดเดียวเห็นไหมตีดตีดตีดนิดเดียวตัวของปลายเท้าสามารถขยับได้นะครับ บิดซ้ายขวาได้นิดๆหน่อยขึ้นลง ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม โอเค แล้วก็มาตัวของ backpack นะครับผมขออนุญาต เอาออก ตัวของ backpack นะครับนี่ ก็สามารถบิดซ้ายขวาได้นะครับ ก็ข้างบนสามารถบิดได้เช่นเดียวกัน การบิดขึ้นลงก็แล้วแต่ของเราครับในการปรับตรงนี้เนาะ จะมีตรงนี้ทีนึงแล้วก็ตรงนี้อีกทีนึงนะครับ อุ้ยมันหลุดง่ายมากครับต้องต้องระวังด้วยแล้วกันนะเพราะแกนมันไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ เห็นนะครับมันหลุดมันมันดึงขึ้นดึงลงได้นะครับก็แล้วแต่เราจะจัดเนาะ นะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับสามารถหมุนได้เช่นเดียวกัน นี่เห็นไหม หมุนได้ อ่า แต่การกางปีกครับมันมันจะสุดแกนมันจะติดตรงนี้ตลอดเลยระวังด้วยแล้วกันนะครับ เห็นนะ ถ้าอาจจะปรับดีๆก็อาจจะได้ครับผมนะ ตัวของนี้ก็สามารถบิดขึ้นบิดลงนะครับ เพราะในเปลี่ยนเพราะมันต้องเปลี่ยนในรูปแบบของฟอร์มฟอร์มยาด้วยนะ แล้วก็ตัวของปืนจะสามารถ ดึงออกมาได้นะครับ แต่แต่ว่าตอนนี้ผมมีแต่ผมขอดูก่อนดึงออกมาได้ไหม เพราะมันแน่นมากครับถ้านี่ดีก็ไม่ต้องดึงก็ได้ครับปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ผมดึงไม่ออกมันแน่นมากครับผมผมบอก ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับมันแน่นมากครับแนะนำก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดึงครับ ปล่อยไปอย่างนี้แหละมันก็ไม่ดูไม่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันก็ดูสวยดีนะครับผมนะ โอเค การยืนองศาถามว่ายืนได้ไหมยืนได้ครับ ถ้าเราจัดท่าทางดีครับ ผมขออนุญาตจัดท่าทางดีๆก่อนจัดท่าคร่าวๆ กางปีกดีๆวางมือดีๆวางเท้า ดีๆอะไรประมาณนี้ครับถือโล่ถือปืนเห็นไหม วางได้ครับถือได้สบายเลย เห็นไหม วางได้สบายเลยนะครับผม โอเค Immortal Justice นี่คือแบบดีมากผมชอบมากเลยนะผมชอบมากๆเลย ใครที่ยังไม่ลองประกอบมันเนี่ยผมแนะนำให้ลองมาลองประกอบดูได้นะไม่ได้เสียหายอะไรเลย ไม่เกินสามร้อยบาทครับผมไม่เกินสามร้อยบาทซึ่ง ใครที่เป็นสายทำสีแล้วไม่อยากซื้อ ใครที่ใครที่สายทำสีอะครับแล้วไม่มีตัวนี้แนะนำให้ลองมาซื้อมาทำได้ครับซึ่งคุ้มหน้าๆนะครับอาจจะมีการเหลาบางจุดครับไม่ได้ไม่ได้เหลาเยอะอะไรขนาดนั้นครับนิดเดียวเอง นิดเดียวเองที่อื่นที่เหลือดีปีพลาสติกแหลมบางจุดครับ อาจจะมีบางที่มันประกอบไม่สนิท นิดนึงไม่เยอะครับที่ผมเจอไม่เยอะเลยมีแค่สองสามจุดเองที่ผมเจอ อาจจะต้องเหลานิดๆหน่อยๆครับผมนะ ที่เหลือโอเคทุกอย่างเลยนะครับผม โอเคข้อดีของมันครับ เรื่องราคาค่อนข้างจะดูโอเคเลย ลูกเล่น ก็โอเคครับไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับผม ลูกเล่นก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็อะไรอ่ะอืม อ๋อผมลืม มันมีดาบมาให้ด้วยเนาะอ๋อ ตัวของกระโปรงนี่ครับนี่อันนี้มันเป็นดาบ นี่ดึงออกมาได้นะครับแล้วก็จะเป็นดาบอันนี้ เสียบกับอันนี้อ่าอย่างนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมนะผมลืมแล้วก็มีตรงของเอฟเฟกต์ตรงขาด้วยเนาะเพราะว่า Justice ทุกตัวมันจะมันก็จะมีลูกเล่นตรงของตรงขา ที่มันเอาไว้ตัดขาตัดแขนอะไรพวกเนี้ยตรงเนี้ย อืมตรงเนี้ย อ่าตรงเนี้ยครับผมนะตัวของ Justice จะมีทุกตัวเลย นะครับผม อ่าโดยรวมมีประมาณนี้ครับของตัวของ Justice ลูกเล่นค่อนข้างจะดูโอเคการประกอบถือว่าไม่ยากเย็นอะไรเลยนะครับผม อ่าเอ่อเรื่องข้อเสียอะไรผมบอกอย่างที่ผมบอกไปก็มีจุดที่เป็นต้องเหลานิดนึง เอ่อการประกบไม่สนิทอะไรต่างๆเรื่องเรื่องของพลาสติกแหลมมีอยู่บางแค่บางจุดนะครับระวังด้วยละกัน แล้วก็เรื่องสีอาจจะไม่ได้สีโดนใจอะไรขนาดนั้นถ้าใครเป็นสายทำสีอย่างที่ผมบอกไปอาจจะถูกใจนะครับผมนะ โอเคโดยรวมมีประมาณนี้ครับของเจ้าตัวของ Justice นะครับผมนะ ผมแนะนำให้ซื้อนะ แนะนำให้ซื้อเลยใครที่เป็นสายประกอบโมจินมาสักพักหนึ่งแล้วครับอาจจะไม่ อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยแต่ถ้าใครเป็นมือใหม่ครับอาจจะลองลองได้ครับไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวนี้มัน มีปัญหาน้อยมาก แทบจะไม่ต้องออกแรงอะไรมากเลยนะครับผม อาจจะมีเรื่องของพลาสติกหลวมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็การประกบไม่สนิทเท่านั้นเองนิดๆหน่อยๆครับสามารถ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับผมนะ โอเคโดยรวมมีประมาณนี้ครับของเจ้าตัวของ Justice เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปถ่ายช่วงไอท่านท่าสองสามท่าที่ผมจะถ่ายที่ผมที่ผมจะจะถ่ายไว้แล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวมารอดูกันใน รายการช่วงสุดท้ายว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วว่าเดี๋ยวยังไงเราดูตัวต่อไปครับจะเป็นตัวอะไรก็เราติดตามชมกันได้เนาะ ก็ถ้าใครอยากให้แนะนำ gunpla ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับพอผมมีกำลังงบในการซื้อผมก็จะซื้อมารีวิวให้นะครับผมนะ ส่วนที่เป็นซีรีส์ของเอ่อ Freedom นี่เดี๋ยวผม พยายามหาตัวของ Destiny อยู่นะที่เป็นของดาบันเนาะที่เป็น HG ผมก็จะมาดัดแปลงให้เป็น Destiny เอ่อ ไทไทสองนะครับพอไทเป็นไทที่สองนะเดี๋ยวผมจะซื้อพวก part ปืน decal ต่างหากมาติดต่างหาก แต่กันเนาะให้ให้มันกลายเป็น Destiny Type ที่สองนะครับผม พยายามดัดแปลงให้มันเป็น Type ที่สองนะครับแล้วก็เดี๋ยว Justice กับ Freedom รอบสุดท้ายเดี๋ยวผมก็ ซื้อมาอย่างแน่นอนแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ อืมเศรษฐกิจห่วยแตกสุดๆเลย ยังไงเราติดตามชมกันได้แล้วกันเนาะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ถ้าผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยในที่นี้ด้วยละกันติติกันได้ครับไม่ว่าครับผมนะ <coughs> โทษทีครับแต่จาม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดช่องผมด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายมีความสุขมากๆนะ